การเรียงลำดับเศษส่วนเนี่ยมีอยู่หลายวิธีนะคะ แต่ว่าวันนี้คุณครูจะสอนโดยการทำให้ส่วนเท่ากัน แล้วก็นำเศษมาเปรียบเทียบกัน เราจะเห็นว่าจากโจทย์เนี่ยตัวส่วนเท่ากันไหมคะ เท่ากันไหม ไม่เท่ากัน นักเรียนคิดว่าเราจะทำให้ส่วนเป็นเท่าไหร่ดีคะ ตัวส่วนถึงจะเท่ากัน เท่าไหร่ดีสิบหกอ่ะเก่งมากค่ะ ถูกต้องมีเพื่อนตอบได้อยู่สองคน คนอื่นตอบไม่ได้ใช่ไหมนี่ เราจะทำให้ส่วนเป็นสิบหกทั้งหมดเลย แล้วก็นำเศษมาเปรียบเทียบกันนะคะ เราก็จะรู้ว่าตัวไหนมีค่ามากที่สุด แล้วก็ตัวไหนมีค่าน้อยที่สุด เศษเก้าส่วนแปดทำให้ส่วนเป็นสิบหกทำยังไงคะ คูณเท่าไหร่คะ นักเรียนก็ไปดูที่ตัวส่วนแปดเนี่ยทำยังไงให้เป็นสิบหกเอาไปคูณเท่าไหร่คะ คูณสอง เวลาคูณสองนักเรียนต้องคูณทั้งเศษและส่วน เพื่อให้เศษส่วนมีค่าเท่าเดิมนะคะเก้าคูณสองเป็น สิบแปดอ่ะแปดคูณสองเป็น เก้า สอง สิบแปด แปด สอง สิบหกได้มาแล้วหนึ่งตัว ต่อมาเศษหนึ่งส่วนสองเราต้องการทำให้ส่วนเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน ทำให้ส่วนเป็นเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสิบหกเศษหนึ่งส่วนสองไปดูที่ตัวส่วนสองเนี่ยคูณอะไรเท่ากับสิบหกคะสองคูณแปดเท่ากับสิบหกนำแปดมาคูณทั้งเศษและส่วน หนึ่งคูณแปดได้แปดเราก็จะได้เศษแปดส่วนสิบหกต่อไปเศษเก้าส่วนสิบหกต้องทำอะไรไหม ทำไหม อ่าถ้าหาตัวมาคูณก็คูณเท่าไหร่ คูณหนึ่งก็จะมีค่าเท่าเดิมใช่ไหมคะ อ่าต่อมาเศษสามส่วนสี่ทำยังไงให้ส่วนเป็นสิบหก สี่คูณอะไรเท่ากับสิบหกคะ สี่คูณสี่เท่ากับสิบหกเราก็นำสี่มาคูณทั้งเศษและส่วนเราก็จะได้สามคูณสี่เท่ากับ สาม สี่ สิบสอง สี่คูณสี่เท่ากับ สิบหกได้ไหม จากนั้นเขาให้เราเรียงจากอะไร จากมากไป น้อยนักเรียนดูซิมีสิบแปด แปด เก้า สิบสองอะไรมากที่สุด สิบแปดเศษสิบแปดเศษสิบหกมีค่าเท่ากับเศษเก้าส่วนแปดเพราะฉะนั้นมากที่สุดคือเศษเก้าส่วนแปด ต่อไปคืออะไรคะนักเรียน อันนี้ไปฮะ
เศษสามส่วนสี่
อ่าแล้วก็สิบสองใช่ไหมคนอื่นดูทันไหมคะก็คือเศษสามส่วนสี่ต่อไปคืออะไรคะ
เศษเก้าส่วนหก
อ่าเศษเก้าส่วนสิบหกเศษเก้าส่วนสิบหกและสุดท้ายคือ
เศษแปดเศษหนึ่งส่วนสอง
อ่าก็คือเศษแปดส่วนสิบหกซึ่งมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองเราจะเอาโจทย์มาตอบนะคะข้อนี้เข้าใจไหมคะ พอเข้าใจไหมอ่าโอเคเดี๋ยวคุณครูจะพาทำอีกข้อหนึ่งแล้วก็ให้ทำเองนะคะ